สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับ ทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับสายเชียร์ฟุตบอลไม่พลาดเชียร์กันแล้วช่วงนี้แจกสัปดาห์เป็นแสนต่อบินเราให้แน่ๆอยู่แล้ว ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครบจบในที่เดียวสนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเข้ามากันได้นะครับอาจจะไปที่สวีเดนออสเวนคานบอมมานะเจอฮัมมาบี้อันดับคะแนนคู่นี้ใกล้เคียงนะเจ้าบ้านอันดับสิบทีมเยือนอันดับแปดราคาเปิดมาทีมเยือนฮัมมาบี้ต่อปปนะครับต้องบอกผลงานทีมเยือนดูดีกว่าเมื่อเจอกันมาหกเกมหลังชนะห้าครับบอมมาชนะเกมเดียวเองอืมฮัมมาบี้เหนือเหลื่อมกว่าเยอะเลยนะฮะ มาดูผลงานของบอมมาหน่อยสิบเกมหลังล่าสุดแพ้เยอะนะชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปห้าเกมสามเกมหลังแพ้ทุกเกมเลยอัตราการบวกน้อยบวกสามเสมอสองเสียไปห้าเกมนะฮะ ส่วนบอมมาผลงานในบ้านล่าสุดสิบเกมมีชนะสี่เสมอหนึ่งและแพ้ไปห้าครับในบ้านบวกดีขึ้นนะบวกไปห้าเกมเสียสี่เกมเสมอหนึ่งก็ถือว่าอัตราการบวกใช้ได้ในบ้านนะครับ มาดูฮัมบาบี้กันหน่อยสิบเกมหลังล่าสุดทีมเยือนนะฮะมีชนะสามขออภัยเสมอสามนะครับชนะไปห้าและแพ้สองเกมโดยรวมถือว่าดีนะฮะอัตราการบวกก็สูงบวกไปห้าเกมเสียสองโดนหารสามนะฮะอัตราการบวกใช้ได้เลยครับ ห้าสิบห้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ฮัมเบอร์มี่เกมเยือนล่าสุดสิบเกมเก็บชัยได้น้อยมากนะครับเก็บชัยได้เกมเดียวซิริอุส สองหนึ่ง หลังจากนั้นเก้าเกมไม่ชนะใครเลยนะเสมอสามแล้วก็แพ้ถึงหกเกมอัตราการบวกน้อยด้วยเกมเยือนนะครับสิบเกมหลังล่าสุดบวกเกมเดียวเกมล่าสุดนี่แหละก่อนหน้านี้เก้าเกมเสียทุกเกมนะบางทีเป็นทีมที่ใหญ่นะครับต่อเขาแล้วก็ เออแพ้ราคาตัวเองนะฮะมาดูราคาคู่นี้กันหน่อยฮัมมาบี้เล่นเกมเยือนไม่ดีนะสิบเกมหลังชนะเกมเดียว ราคาเปิดมาที่ฮัมมาบี้ต่อปปได้เต็มนะครับอยู่เจ้าบ้าน หนึ่งจุดเก้า ถ้าต่อเสมอทีมเยือนได้ หนึ่งจุดเจ็ดสอง นะผมว่าราคาเสมอฮัมมาบี้น่าเชียร์นะโดยรวมถือว่าผลงานเจอกันมาดีแต่บางทีชอบแพ้ราคาต่อตัวเองก็ drop ราคาลงมาเหลือแค่ราคาเสมอก็พอนะครับเชียร์ฮัมมาบี้ทีมเยือนได้เลย ส่วนคู่ที่สองจะไปที่โปแลนด์ดิวิชั่นหนึ่งฮะเป็นลิเกียวอร์ซอนะเจอหลอดนะครับราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อลูกครึ่งนะฮะคู่นี้หกเกมหลังเจอกันมาเนี่ยลิเกียวอร์ซอเหนือกว่าเยอะนะฮะหกเกมหลังชนะทุกเกมเลย สามสอง สามหนึ่ง สามสอง สองศูนย์ ห้าศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์ นะครับโอ้ผลงานขาดมากนะหกเกมหลังชนะทุกเกมเลยนะ มาดูผลงานของลิเกียวอร์ซอเย่าเยือนกันนะครับล่าสุดสิบเกมมีแพ้สองเสมอสองชนะหกสิบเกมหลังล่าสุดบวกดีด้วยเสียสองเกมเองบวกไปเจ็ดเกมนะอัตราการบวกสูงมากนะฮะผลงานของลิเกียวอร์ซอนะครับในบ้านยิ่งดีฮะชนะไปถึงเจ็ดเกมเสมอสามนะครับอัตราการบวกก็สูง เสียไปแค่สองเกมเท่านั้นเสมอหนึ่งบวกไปแล้วเจ็ดเกมลิเกวอร์ซอน่าเชียร์นะตัวเลขดีครับเจ้าเยือนก็ดีในบ้านก็ดีนะ มาดูหลอดกันหน่อยนะ แอล เค เอส นะฮะสิบเกมหลังเย่าเยือนล่าสุดมีเสมอสองชนะห้าแพ้ไปสามผลงานใช้ได้ครับอัตราการบวกน้อยไปหน่อยเย่าเยือนบวกสามเกมเสมอหนึ่งเสียไปแล้วถึงห้าเกมนะอัตราการบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ ประมาณสามเกมอ่ะจะได้เกมหนึ่งนะฮะแล้วก็หลอดเกมเยือนล่าสุดชนะสองเหนียวแน่นอยู่นะครับเสมอเยอะถึงห้าเกมแล้วก็แพ้สามเกมอัตราการบวกช่วงหลังเสียสี่บวกสี่แล้วก็เสมอหนึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบไม่ได้แย่มากครับนะก็ถือว่าใช้ได้แต่เจ้าบ้านต้องบอกว่าฟอร์มดีจริงตัวเลขสวยด้วยราคาคู่นี้เปิดมาที่ลิเกวอซอต่อลูกครึ่งนะราคากลางได้เต็มต่อลูกควบ หนึ่งจุดแปด ผมว่า drop ราคาลงมาหน่อยลูกหนึ่งอ่ะมีแน่ลูกที่สองผมคิดว่ามาได้นะสำหรับลิเกวอซอเชียร์เจ้าบ้านได้ครับทีเด็ดคืนนี้สองคู่ชอบตามก็ได้คู่แรกฮัมเบอร์บี้ราคาเสมอน่าเชียร์เลยส่วนคู่ที่สองฟุตบอลโปแลนด์ผมว่าลิเกวอซอทีมดังไม่น่าพลาดครับชนะแน่นอนเชียร์ได้ครับทีเด็ดวันนี้สองคู่ชอบตามกันมาได้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้สวัสดีครับ